โอ้ย
ทำอะไรอ่ะ
ขอร้องเถอะนะครับผมหิวจริงๆครับ
นายก็สั่งจานใหม่สิสกปรก
ให้ผมกินจานนี้เถอะนะครับ
ฉันไม่ให้กิน
คุณครับอย่าเลยยังไงนะครับ
โอ้ยทำไมต้องเหนื่อยอย่างนี้ด้วยเนี่ยเมื่อไหร่จะได้ผัวรวยเนาะ จะไม่ต้องทำงานบ่งงานบ้านอีกแล้วเนี่ย เบื่อ
ขอโทษนะครับ ผม ขอเงิน20 บาทได้ไหมครับพอดีว่าผมหิวน้ำมากเลยครับจะไปซื้อน้ำกินนะครับ
เป็นมิจฉาชีพหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ใช่นะครับผมไม่ใช่มิจฉาชีพนะครับ
อย่าเข้ามานะยี่
ช่วยผมหน่อยนะครับผมหิวน้ำจริงครับ
พวกมิจฉาชีพเนี่ยไปไปไกลๆเลย
ผมขอแค่20 บาทเองครับผมสารผมเถอะนะครับ
ไม่ต้องมาหลอกฉันเลยนะรู้
ผมไม่ได้หลอกนะครับ
ฉันเคยเจอมาเยอะแล้วเนี่ยพวกมิจฉาชีพมาขอเงินเนี่ย จะมาป้ายยาหรือเปล่าก็ไม่รู้ไป ไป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 ไกลๆไปขอที่อื่นเลยไป
ไปก็ได้ครับ
เกะกะไปไป
ครับ
อีพวกเนี้ยหากินง่ายมิจฉาชีพขอเงินเคยเจอมาเยอะแล้ว
นี่น้ำใครจะกินฟรีกินไปมาตักเอา ชุบลองสิ
เจ๊คะค่าข้าวเท่าไหร่คะ
อ๋อ30 บาทจ้า30 บาท
วางไว้ที่โต๊ะนะเจ๊
จ้าขอบใจจ้าวางไว้เลยจ้า
โห โห ข้าวเหลือเยอะเลยอะ ขอหน่อยเถอะ โอ้ย
ทำอะไรอ่ะ
เออ พอดีว่าผมเห็นข้าวในจานมันเหลือเยอะครับ ผมหิวด้วย ผมขอเถอะนะครับจานนี้อ่ะ
นี่นายจะเดินดุมๆเข้ามากินข้าวจานคนอื่นไม่ได้นะ
ขอร้องเถอะนะครับให้ผมกินจานนี้เถอะนะครับผมหิวจริงๆครับ
ถ้าอยากกินอ่ะนายก็สั่งจานใหม่สิไปกินข้าวเหลือจากคนอื่นอย่างเงี้ยได้ไงสกปรก
จูน เทข้าวจานนี้ทิ้ง
อย่าเททิ้งเลยนะครับผมขอเถอะครับผมไม่ได้กินอะไรมาหลายวันแล้วอะครับผมหิวจริงๆครับ
ฉันไม่ให้กิน
คุณครับอย่าเททิ้งเลยนะครับ
ถ้าจะกิน ก็กินจานใหม่
จานใหม่ของนาย
หมายความว่าไงครับ
นายหิวนายก็กินสิ
เออ ผมมีปัญญาจ่ายหรอกนะครับ ขนาดเงินซื้อน้ำสักขวดหนึ่ง ผมยังไม่มีปัญญาซื้อเลยครับ
ฉันให้นายเนี่ยกินฟรีไม่คิดเงินหรอก
ใช่ ส่วนน้ำอ่ะก็ฟรีเหมือนกันแต่ว่าต้องตักเองนะ
ดูนี่
จริงเหรอครับ ขอบคุณคุณสองคนมากๆเลยนะครับที่ ช่วยผมนะครับ
จ้าจ้ากินเลยกินเลยกินเลยงดดราม่า อ่ะกินเลยเอาน้ำไปตัก
ตักน้ำเองนะ
เออ
อืม อร่อย อร่อยมากเลยครับ
จ้า
ขอบคุณอีกครั้งหนึงนะครับ
จ้า
อืม อืม
พี่ป๊อป ถ้าร้านเราเงียบแบบเนี้ยแล้วเราจะหาค่าเช่าไหนไปจ่ายเขาอ่ะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันอะ ถ้าไม่มีเงินจ่ายค่าเช่า เราก็คงต้องคืนร้านเขาไปอะแซบ
ส่วนเอ้า
โอ้ยแซบเนี่ย
เสียดายเนาะพี่ เราทำกันมาตั้งนาน เปิดกันมาตั้งนาน สุดท้ายก็ไปไม่รอดอะ
จะทำไงได้ล่ะจูน ชีวิตคนเราเนี่ยมันไม่แน่ไม่นอน บางทีพวกเราอาจจะรวยล้นฟ้าขึ้นมาก็ได้ หรือพวกเราอาจจะ ลำบากเหมือนคนเล่ร่อนที่มาขอข้าวเรากินวันนั้นน่ะ
เออ จริงด้วย ไม่รู้ว่าป่านเนี้ยคนเล่ร่อนคนนั้นน่ะเป็นยังไงบ้าง ตั้งแต่วันนั้นก็หายไปเลย
ไม่เป็นไร ถึงไม่มีลูกค้า อย่างน้อยก็มีไอแสบ
<laughs> เอ้ย
เฮ้ย
พี่ป๊อป ใช่ลูกค้าปะ
ไปเตรียมตัวสงสัยลูกค้าจะเข้าร้าน
สวัสดีค่ะ รับอะไรดีคะ
สวัสดีครับ จริงๆผมไม่ได้มาสั่งข้าวหรอกครับ แต่ว่า ตั้งใจมาซื้อที่ตรงนี้
เออ ไม่ได้หรอกค่ะ ที่ตรงนี้ร้านเราเช่าอยู่อะค่ะ
อ้าวแล้วเห็นเจ้าของที่บอกว่าที่ตรงนี้เขาขายนี่ครับ
คุณคะ คุณ ไปดูที่อื่นได้ไหมคะ คือตอนเนี้ยร้านฉันเช่าอยู่อะค่ะ ถ้าคุณมาซื้อตรงเนี้ยฉันจะทำมาหากินยังไงอะคะ
อืม คงไม่ได้หรอกครับ เพราะว่าผมอ่ะตั้งใจมาซื้อที่ตรงนี้จริง
ทำไม คุณสองคนทำหน้าเศร้าขนาดนั้นล่ะครับ
เอ๊ะ นี่มันคนเล่ร่อนคนนั้นนี่พี่ป๊อป
เออจริงด้วย นายคือคนเล่ร่อน คนนั้นแล้วทำไม แต่งตัวดูดีจังอะ
ใช่ครับ ผมคือคนเล่ร่อนคนนั้นเองครับ
ๆ คนเล่ร่อนอะไรกันครับ เนี่ยพี่บิ๊กพี่ชายผมเอง และเป็นคนที่จะมาซื้อที่ตรงนี้ด้วยนะ
ผมตั้งใจจะซื้อที่ตรงนี้ครับ
อะไรนะ หมายความว่ายังไงอะคะ ทำไม ถึงมีเงินมาซื้อที่ตรงนี้อะ
อ้าวโอ้ฝนก็ตก
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลก๊อต
พี่บิ๊ก พี่อยู่ไหนเนี่ย
พี่ก็ไม่รู้ว่าตอนนี้พี่อยู่ที่ไหนอ่ะเดี๋ยวพี่แชร์ location ไปให้นะ
อ่า
ตอนนี้ฝนเริ่มตกหนักแล้วอะ
ฮัลโหล อ๋อ
อ้าวเฮ้ย แบตหมดอีกก๊อตเฮ้ย
ฮัลโหล ฮัลโหลพี่ เอ้า ตัดสายเฉย อะไรวะ
เฮ้ย แบตก็หมด
หืมโทรไม่ติด แล้วจะรู้ไหมเนี่ยว่าไปรับตรงไหน บอกให้นั่งรถไปด้วยกันก็ไม่เชื่อ
ตอนนี้อยู่ที่ไหนก็ไม่รู้เนี่ย ขนาดเดินทางนี่เรายังหลงเลย แล้ว ต่อไปเราต้องมาบริหารงานเนี่ย เราจะ มาได้ยังไงวะเนี่ย เฮ้ย ทำไงดีวะเนี่ย เซ็งเลย เฮ้ย โทรศัพท์ เมื่อกี้วางตรงนี้นี่ว่า เอ้าเฮ้ย หายไปได้ไงอะ โอ้ย เฮ้ย
ก็หมายความว่าที่พวกคุณสองคนได้ช่วยเหลือพี่บิ๊กไว้อะ พี่บิ๊กเขาเล่าให้ผมฟังแล้วครับ
ผมจะซื้อที่ตรงนี้เองครับ แต่ว่าผมจะให้คุณสองคนเนี่ย เปิดร้านอาหารเหมือนเดิมนะครับ
นี่ พวกคุณเป็นใครกันแน่คะทำไมรวยแล้วก็มีเงินมาซื้อที่ตรงนี้อ่ะ
คุณสองคน ไม่ต้องสนใจหรอกนะครับ ว่าพวกผมจะเป็นใคร ผมแค่อยากจะมาตอบแทนน้ำใจของคุณ ที่ให้ข้าวผมกินในวันนั้น ทำให้ผมเนี่ย มีแรงกลับบ้านได้ครับ
พี่ป๊อป อย่างนี้เราก็รอดแล้วดิใช่ไหม
แล้วนี่พวกคุณซื้อที่ตรงนี้ให้พวกเราเช่าต่อจริงๆใช่ไหมคะ
ใครบอกว่าผมจะให้คุณเช่าต่อเหรอครับ แต่ว่าผมจะให้คุณสองคนน่ะเปิดร้านฟรีๆเลยนะครับ แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ มีข้อแม้นะครับ ข้อแม้นั่นก็คือ พวกคุณสองคนเนี่ย ต้องให้ผมกับน้องเนี่ย มากินอาหารร้านนี้ทุกวันนะครับ
ได้สิคะ
แต่เดี๋ยวก่อนอื่นนะคือผมขอข้าวสักจานได้ไหมครับคือตอนนี้คือหิวมากเลยอะ
ได้ค่ะพี่สาวฉันทำกับข้าวอร่อยมากเลยค่ะอยากทานอะไรกันเหรอคะ
อะไรก็ได้ครับ
เอาอะไรที่อร่อยที่สุดในร้านมาเลยครับ
<laughs> จัดให้เลยค่ะเอาวุ้นเส้นเหมือนครั้งนั้นไหมอร่อยไหม
เอ้ย
อร่อยนะครับ
เอานะ
ข้าวขาหมูมีไหม
ข้าวขาหมูมีค่ะมี
ที่หนึ่งก็ได้ครับ
ได้ นั่งที่เดิมเลยนั่งที่เดิมเลยนั่งที่เดิมเลยนั่งเลยค่ะ
โอเคครับ
นั่ง แต่วันนี้พิเศษไม่ต้องบริการน้ำตัวเองนะเดี๋ยวให้น้องสาวจัดให้เลยนั่งรออย่างเดียวเลยรอกินนะคะ
ครับ
เอาน้ำเอาน้ำเอาน้ำเอาอะไรทำกับข้าวทำกับข้าวสิ ไปเอาน้ำเอาน้ำไปเอาแก้วก่อน